เปย์เขาหน่อยได้ไหม ทุกคน บอกฉันเลยอะไรนะ เปิดดิเปิดดิ
ตัดตัวไว้
รักคนมีสองคน เปย์หนูหน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้หนึ่งดาวก็เอาแล้วอะ วันนี้หนึ่งดาวก็เอาแล้ว ห้าห้าไหนตุ้มหูตั้งอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเอานะ เดี๋ยวค่อยมาเอาตุ้มหูนะคะ บอเขาเลิกบอได้ ค่ะอ่ะใส่เองมาเลยค่ะมิวลงไล่เร็วอ่ะวันนี้ หรือว่าไม่ไล่
ใน
ทำไมไม่นะ ก่อนก่อนก็จะขึ้นละ
ลงบน
ไม่คน อืม เรื่องเงียบ สวัสดี ห้าร้อยกว่าคนค่ะแต่ว่าไม่มีใครเปย์หนูเลย ไม่มีใครเปย์เข้าเลยอ่ะ
ตรงนี้
คนมีแต่ไม่คนเปย์ ทุกคน พี่เปาน้องหงมาแล้วสวัสดีน้องหงนะคะ ทุกคน เปย์ให้หนูคนละหนึ่งคาถาได้ไหมคะ ขอแค่คาถาเดียวก็ได้ พี่เปาจ๋าจ๋าสวัสดีค่ะ พี่มิว แม่คนเป๊ะเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลยนะคะขอบคุณสำหรับคนที่เปย์หนูอยู่ตอนนี้ พี่แอนไหมคะ อืมเดี๋ยวจะอ่านชื่อผิดอีกคอยดูหนูอ่านชื่อใครไม่ถูกเลยเพราะหนูโง่ หนูลืมเติมอ่ะพี่เปาทุกคน ไม่มีใครเปย์เลยช่วงนี้หนูได้ถั่วน้อยมาก ดูทุกวัน แต่ไม่ได้คอมเมนต์ อืม ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู ทุกคนมันอร่อยอ่ะฝอยทองอ่ะ หนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะหนูโง่ค่ะ หนูอ่านตามที่หนูอ่านได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมพี่เปาหนักจัง เพราะพี่เปาน่ารักไม่เบา บทสาวดิ สาวต้องมาเหรอ
พวก
หมดจังกับ stream เมื่อคืน เมื่อกี้หลุดเหรอ ไม่ ไม่ได้หลุด ไม่หลุด
ก็
พูดไม่ชัดหน่อยนะ เพราะว่าเป็นร้อนใน
ร้อน
เออ เป็นร้อนใน
ปะ ปะ ปะ
อะไรนะ เดี๋ยววันหลังพี่มาเปย์นะ วันนี้พี่ไม่ได้เติมเลยมัวแต่ยุ่ง โอเคค่ะ พี่พี่โบ ขอบคุณนะคะ รู้จักพุทธิชาไหม รู้จัก เราไม่ได้ใส่เสื้อคู่ถ่ายสักวันเลย
เดี๋ยวฉันตัวยาวอะไร
ตัวเช้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ อืมหลายชุดเลยกินน้ำที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้คำเต็มคำเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะถ่ายรูปส่งไปให้พี่โบนะคะ อะไรนะ พุทธิชา ชวนพี่โบไปพุทธิชาเธอ
ก็ยัง
หิวเด็ก เอฟ ซี
ว่า
ชวนชวนพี่ปอไปพุทธิชา อยากจะบอกว่าพุทธิศะ
งาม
งามดีนะ อยากจะบอกว่าพุทธิชามีอะไรดีไม่เท่าทิวทอง ไม่เท่าซอยทิวทอง ชวนชวนพี่ยศไปได้ปะ ไปไม่พี่ปอมีคนทำ ขอบคุณค่ะ พี่ก็ได้ดูเหมือนกัน stream อะเมื่อคืนพี่พี่ดูได้นิดเดียวแล้วก็ พี่ก็ดูใน TikTok เอาที่แบบพี่พี่ที่พี่เห็นอะแล้วก็พี่เขาส่งมาให้ดูบ้าง เป็นไงบ้างสนุกกันไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณณัฐธิดานะคะ ขอบคุณคุณณัฐธิดานะคะ มีความฝอยทอง ฝอยทองก็คือแบบฝอยทองยั่วๆฝอยทองเน้นๆนะทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ อืม อืม spoil บ้างดิ
ก็พี่ดี
มียังไงบ้างพี่เขายังไงบ้าง พี่ได้ดูตอนท้ายแล้วอะตอนที่เขามอบพวงมาลัย จริงเหรอแล้ว น้องหงเองครับพี่เปาอ๋อน้องหงพี่จำไม่ได้ พี่อาจจะไม่ได้ไปเพราะว่า โควิดสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น พี่โบบอกว่า พี่สั่งสตรอเบอรี่นมสดส่งไปให้น้องเปาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตรงครับ
เปายังบ่นอยู่เลยว่าวันนั้น แต่รอรอบเขาส่งโอเคขอบคุณมากค่ะพี่โบขอบคุณมากๆค่ะหนูพูดเล่นๆกับพี่โบว่าอยากกินนมสดสตรอเบอรี่ในตลาดขายหรือเปล่าตอนนี้ ทุกคน อะไรอะ ขอบคุณพี่โบนะคะขอบคุณค่ะ อยากลองอยากลอง ใส่ใจจริงๆเลยแสดงว่าวันนั้นฟังหนูอยู่แน่ๆเลย อืมคิดว่าคุณแมว เอาไป วันเกือบสามร้อย ติดวันเกือบสามร้อย ฟินมากเลยไปบอกมาขึ้นพี่นี่กับปู่เบียร์เป็นแฟนกันแล้วน่ารักมาก พี่บอกแล้วพี่ไม่เป็นว่างอยู่นะ น่ารักมากหนูชอบพี่เนี่ยกับครูเบียร์มากทุกคน แบบถ้าเห็นคลิปก็คือต้องหยุดอ่ะหนูจะไม่ไปต่อ คือต้องหยุดดูอ่ะน่ารักจังค่ะ ขอบคุณค่ะ เนเวียเป็นแฟนกันอย่างทางการแล้ว อืมกงรถกงร้อนนะ
ร็อก
กงรถอะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ากินในไลฟ์สดเพราะว่าเวลามันกินเลอะเทอะคนเห็นหมด แบ่งให้ดิตี้ เฟซบุ๊กไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ในเพจใช่ไหมเขาเชิญเชิญกัน เขาต้อง ผมเขาต้องซื้อบัตรด้วย ข้าวโพดค่ะคงก็คือข้าวโพด ภาษาไทยคง ขอบคุณแอมมี่นะคะ คนเที่ยงนังเลยเปิดประตูกัน
นั่งเลยนี่มันเสียหลักที่ เขามันนั่งเรือมัน
สองสามเก้าคุ้มมากพี่เปาเมื่อคืน พี่อยากรู้อ่ะแต่พี่ไม่ทันดูแบบไม่ทัน ดู กับไอเจนออก